ไม่เกเรอะเหมือนตาม concept ของ OF เลย อย่างบางคนทำงานดีมากจนอยากจะให้มาเป็นพนักงาน NAGASE
พันธกิจสำคัญ เรามุ่งมั่นสัญญา ตั้งใจทำเพื่อลูกค้า
ชื่อสุดารัตน์สวัสดิ์วงศ์นะคะ อยู่บริษัท NAGASE เป็น leader ของแผนก Finance ซึ่งได้ใช้บริการของ OF มาแล้วประมาณ 4 ปี รู้สึกโอเคกว่าบริษัทเดิม ดีกว่า เขาทำงานดี รับผิดชอบดี request อะไรเขาก็ทำให้ แล้วไม่เกเรอะเหมือนตาม concept ของ OF เลย ใช่ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าทำให้ลำบากใจ คือขออะไรไปเขาก็ทำตามที่เราต้องการอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ก็อาจจะมีบางครั้งบ้างที่น้องบางคนอาจจะไม่ค่อยเข้าตาเรา เราก็อยากขอเปลี่ยนทาง OF ก็ support เราได้ดี ที่แบบเปลี่ยนจนทุกวันนี้ก็ใช้กับชุดเดิมๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แบบว่าตั้งใจทำงานให้เราอะไรอย่างเงี้ย อย่างบางคนทำงานดีมากจนอยากจะเป็นให้มาเป็นพนักงาน NAGASE <laughs> อยากจะดึงตัวมาแทนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ความตั้งใจเหนือสิ่งใดนั้น ทำงานดีเรียบร้อยเป็นสำคัญ เป็นคำมั่นสัญญาเป็นปณิธานโอ้ย เด็กดีทุกคน แต่งกายดี พูดจาดี จิตใจดี ทำงานดี โอ้ย เด็กดีทุกคน โอ้ย